สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับผมอาหารมังสวิรัติอาหารเจนะครับผมวันนี้จะมารีวิว ผัดมะระซีอิ๊วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมะระเราก็หั่นบางๆเล็กๆนะครับผมชิ้นบางๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับผมเล็กๆเลยนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยเจ นะครับผมใช้น้ำมันพืช น้ำมันหอยเจ ในวันนี้ผมมาต่างจังหวัดนะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วหวานนะครับผมเป็นซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานก็ได้ รสดีเจหรือว่าผงชูรสเจมันไม่มีเราใช้ผงชูรสเจแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแบบนี้ทานได้นะครับผมทานได้นะครับ ทำจากมันสำปะหลังนะครับผมวันนี้มาต่างจังหวัดนะครับผมพอดีลืมหยิบเครื่องปรุงมาได้เครื่องปรุงมาแค่นี้ทำแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับผมนะครับผม นะครับแบบนี้ก็แซ่บเบอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำแต่เราจะ
ต้องโฆษณาบอกเลย
ตั้งกระทะร้อนๆใส่น้ำมันนะครับผม น้ำมันใส่มากใส่น้อยกะระยะ กะไม่ใช่กะระยะกะปริมาณนะครับผมตามมะระของเราเล็กมากน้อยแค่ไหนนะครับผมทำเยอะผมก็ใส่เยอะนะครับผม เพราะว่า มะระที่ผมทำนะชามใหญ่นะครับผมชามเท่ากระทะเลยนะครับผม
ไม่ลวกก็มี
ไม่ได้ลวกยาก เนี่ย
ไม่ลวกก่อน
ทำให้เด็กน้อยๆไหมเด็กน้อยๆสวยๆไหน
ไอ้หิวก็ตู้นั่นก็เต็มเบิด
บอ ครับผมกระทะร้อนๆแล้วก็ใส่มะระลงไปเลย ไปผัดเลยนะครับผม เราจะปรุงกันนะครับผม ใส่ผงชูรสเจนะครับ ผงชูรส ทั่วไปนี่แหละครับสามารถทานได้นะครับผมเป็นเจเหมือนกัน ใส่น้ำมันหอยเจนะครับลงไป ตาเด็กสมบูรณ์ครับน้ำมันหอยเจซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับมีขายหมดเลยนะครับผม
ไอ้โทนมึงหนีพี่ มึงจะลี
ดำลงไปนะครับผมซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานลงไป ใส่ลงไปเลยใส่มากใส่น้อยก็ตะกะปริมาณตาม มะระของเรานะครับผม กล้องโยกเยกหน่อยนะครับขออภัยนะครับมือถือด้วย โอเค
น่าจะ
ทีนี้เราก็จะเคี่ยวนะครับผม
เขาจะหาไอ้เห็น
เคี่ยวให้มันเข้าเนื้อนะครับ ให้มันสลบให้มันเข้าเนื้อนะครับ
เป็นเจใช่ไหม
ครับผม มันเจหมดแหละ พวกซีอิ๊วพวกเครื่องปรุงอะเจหมด ยกเว้นน้ำปลา กับรสดี
เข้าใจ
เราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับผมเคี่ยวไฟอ่อนๆ ให้มันสลบนะครับผมมะระมันจะออกขมๆใช่ไหมพอมันเจอ
ผัดหมี่
ซีอิ๊วเจออะไรไปอย่างเงี้ยมันก็จะนั่นเขาเรียกว่ามะระผัดซีอิ๊วนะครับผมก็จะสีสันอย่างนี้แหละ
กินก็ไม่ได้พัดเองเลย ที่นี่พวกพักก็ ถ้าอย่างนี้นี่เองดัดแปลงใส่นั่นก็ได้ดีนี่เนาะขึ้นตรงขึ้นชายอะไรใส่เนาะหอมหมูเนาะ
รสชาติ ได้หมด
พูดถึงว่า
เนี่ยมันก็จะไม่ขมนะครับมันไม่ออกขมๆมันหวาน
มันบอก
แต่พอทานเข้าไปแล้วอะไรไปแล้วอ่ะมันจะรสชาติ พอเข้าเนื้อเสร็จแล้วอะครับผมมันจะ มีรสชาติออกขมออกหวาน เกลือหน่อยๆก็จะเข้ากันนะครับผม เดี๋ยวเราให้มันสลบไปหน่อยๆ ครับเสร็จแล้วนะครับผม
เก่า
ไม่ต้องนั่นมากนะครับ เราก็ ชิมซีอิ๊วจะใส่
แต่จูนที่
น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับผม
ว่าที่พูดบาท
อันนี้เยอะมะระเยอะกระทะใหญ่
3-4 หมื่น
รสชาติโอเคแล้วนะครับ
เขาเรียกเลขอะไรเนี่ย
อร่อยนะครับลองไปทำทานดูนะครับผม ผมใส่ซีอิ๊วหวานนะ มันจะมี2แบบซีอิ๊วหวาน กับ ซีอิ๊วหวานก็คือซีอิ๊วดำแต่ต้องเข้าใจว่าซีอิ๊วดำมันจะมีว่าซีอิ๊วดำแบบหวานกับซีอิ๊วดำแบบไม่หวานนะครับผมอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ผมใส่ซีอิ๊วดำแบบหวานนะครับผม เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้วนะครับผม น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ร่วมทำทานกันนะครับผมเป็นอาหารมังสวิรัติอาหารเจเพื่อสุขภาพนะครับผม ครับสวัสดีครับ